ไงล่ะไงมาแล้ว ไปจิ๋วทำเหตุอีกแล้ว พันเลย ไปจิ๋วครับ แต่เบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด รอกับเมนด้าครับเบอร์สองพันห้าครับ แขนคู่ด้วย ครับคันฮาซอนดิฟครับ เต็มคอเลย อย่างโหดเอาเลยอ่ะ ไปหาตัวใหม่